กรมพัฒนาฝีมือแรงงานสวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำขั้นตอนการรายงานผลการฝึก หรือการแจ้งผู้สำเร็จการฝึก กรณีการฝึกเตรียมเข้าทำงานนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน www.dsd.go.th ค่ะ จากนั้นคลิกเลือกบริการสถานประกอบการ และยื่นคำขอรับรองหลักสูตรค่ะ ระบบจะพามาที่หน้าระบบบริการ PRB e-Service นะคะ ให้ท่านทำการกรอก Username Password ของสถานประกอบการให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ ให้คลิกไปที่เมนูการแจ้งผู้สำเร็จการฝึกเตรียมค่ะ จากนั้นคลิกเพิ่มค่ะ ให้เข้ามากรอกข้อมูลการยื่นเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนข้อมูลการยื่นเอกสารนะคะ ใส่เลขที่หนังสือแจ้งผลการพิจารณาของนายทะเบียนค่ะ คลิกค้นหาค่ะ ระบบจะขึ้นข้อมูลมาให้นะคะ ให้ท่านกรอกข้อมูลผู้เข้ารับการฝึก ข้อมูลผู้สำเร็จการฝึก และจำนวนผู้สำเร็จการฝึกที่ได้รับเข้าทำงานค่ะ จากนั้นกรอกข้อมูลค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ต่อไปข้อมูลเอกสารแนบประกอบการพิจารณานะคะ ให้ดาวน์โหลดทะเบียนประวัติผู้รับการฝึกเตรียมเข้าทำงานมากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้นำมาอัปโหลดเข้าระบบค่ะ และอัปโหลดสำเนาหนังสือแจ้งผลการพิจารณาของนายทะเบียนที่ให้ความเห็นชอบแล้วค่ะ รวมทั้งสำเนาหนังสือรับรองผู้สำเร็จการฝึกค่ะ ตรงสถานะการรับรองให้เลือกส่งข้อมูล และติ๊กที่ช่องขอรับรองว่าเป็นความจริงค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ตรงช่องสถานะความเห็นชอบ เมื่อท่านส่งข้อมูลเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว สถานะจะขึ้นจอรอเจ้าหน้าที่รับเรื่องสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่รับเรื่องและตรวจสอบแล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอนายทะเบียนพิจารณา เมื่อนายทะเบียนพิจารณาเรียบร้อยสถานะจะเปลี่ยนเป็นทราบค่ะ เท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการรายงานผลการฝึกหรือการแจ้งผู้สำเร็จการฝึกกรณีการฝึกเตรียมเข้าทำงานแล้วค่ะ